สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า ยายแอ๋วหัวเถิก มาจอบมาส่องป่าอีกแล้วจ้า ทางอื่นได้เก็บเห็ดแตกสวดสวด ทางบ้านยายแอ๋วเข้าป่ามื้อใดก็มิดซีรี มื้อนี้จักสิเป็นจั่งใดไปเบิ่งนำกันเลยจ้าว่ายายแอ๋วสิหมานเห็ดบ่ ป่าก็รกๆจั่งซี้ล่ะค่ะ ย่างยากยากพี่น้อง พี่น้องจ๋า แล้วเบิ่งนำยายแอ๋ว งามคักงามแน่ เป็นหมู่อยู่แม่จ้า อยู่ทางหลังพุ้นก็มี ฮอยถืกกินก็มีจ้า พี่น้องแล้วเบิ่ง เพอร์เฟกต์ขนาด ถ้าเห็ดอันนี้มานี่ สำหรับยายแอ๋วนี่ เข้าใจว่าเป็นสัญญาณที่ว่าสิมีเห็ดเผิ้ง <laughs> คิดว่าเด้เนี่ยจ้า <laughs> เห็ดเผิ้งขาลายจ้ะพี่น้อง เห็นแต่หัวตุปุอยู่ ว่าแล้วว่าเพิ่นสิมีเห็ดเผิ้งขึ้นมา ถ้าเห็นเห็ดอันนั้น อันเห็ดพิษ อุ้ย นั่นดอกหนึ่ง มีอีกบ่ อยู่ใกล้กันน่ะ ย่านเหยียบ ย่านเหยียบ นี่ดอกหนึ่งจ้ะ อุ้ย สองดอกพุ้นตัวนี่ เบิ่งจ้ะ แฝด ใส่เบิ่งดูเอาได้บ่ คือทรงแมงๆแท้ เอามาดึงยากแท้ อู้ ขายาว ขายาวหลาย ดึงยากนะจ๊ะ พี่น้อง ดอกนั่นแฮ่งแต่งามจ้ะพุ้นน่ะ เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งใกล้ๆ โอ้ อย่างงามเลย ขอส่องหน่อย โอ้ย ขี้กระต่าย <laughs> ปุ๋ยกระต่าย จ้ะ พี่น้องจ๋า เห็ดเผิ้งเก๋าลัดมาแล้วจ้า ยายแอ๋วดีใจหลาย มาจอบตั้งว่าหลายเทื่อหลายเที่ยวแล้ว ในที่สุดก็มา พุ้นน่ะจ้า ตุปุ นี่ก็แม่นจ้า นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย ถืกแทะหน่อยหนึ่ง โอ้ย หน่อยหนึ่งซะละเบิ่ง อ๋อ เอา กินต่อซะสนะ บ่เอาดอก กินต่อไปหาใหม่ อุ้ยนี่ อยู่ข้างๆเจ้าของนี่อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้รอดบ่นี่ เบิ่ง มันถืกกินถืกแทะหมดแล้ว รอดอยู่จ้า แมงหน่อยหนึ่ง จะเอาจ้ะ ไปเบิ่งอันนี้จ้ะ เหลือแต่ขา หัวไปแล้ว บัดนี้มาเอาดอกนี้จ้ะพี่น้อง ขอช็อตสวยๆหน่อยสิคะคนน่ารัก ให้สมกับที่รอคอยมานานแสนนานหน่อยจ้า <laughs> ยายแอ๋วจ้ะ เป็นสิละ เอ้า ผึ้งหยังนั่น นั่นผึ้งหวานบ่ หรือว่าผึ้งขาลายน้อ ไปเบิ่งดู โอ้ ขาลายจ้ะพี่น้อง คือมาแหว่งแท้ล่ะ แป่งเซ็งอยู่ <laughs> บ่เอา โอ้ย โอ้ย เอาอยู่จ้ะ เอาได้อยู่ เอาแต่หัวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ แข็งอยู่ น้องเนาะเบิ่ง ใครตัวข่อยบ่เตะบ่เหยียบ เบิ่งหั่นเหลียวบ่เห็น ข่อยเก็บดอกนั่นแหว่งๆอยู่หม่องหั่นหม่องหั่นน่ะจ้ะ <laughs> เหลียวลงแล้วว่าจะใต้ตาเจ้าของ เห็นเกาลัดอีกดอกหนึ่งแล้วจ้า หยองๆก่อน หาเทียมนี้อยู่ใต้ขาเจ้าของสิเหยียบ เหลียวเห็นเห็ดบ่จ้า นั่น <laughs> เห็นแล้ว พ้อขาลายอีกแล้วจ้า คือหลายแต่ขาลายแท้ละเนี่ย อันเกาลัดคือบ่เห็นหลาย โอ้ งามแต่ดอกนี้นะจ้า พะนะ ขาขาวจัง พี่น้องจ๋า ยายแอ๋วย่างมาพ้อเห็ดผึ้งอีกชนิดหนึ่งค่ะเนี่ย อัน ชื่อว่าจั่งใดน้อ เพปเพอรี่ติ เพปเพอรี่หรือจั่งใดนี่ละ จำบ่ค่อยได้ เดี๋ยวจั่งค่อยสิไปเบิ่งอยู่ในอันกูเกิล แล้วสิเขียนชื่อให้เบิ่งนำเด้อจ้า อุ้ย เหลียวไปเห็นหลายดอกอยู่จ้า พุ้นน่ะ ทางนั้นอีก ได้หลายเติบ มีอีกอยู่บ่ เบิ่งผึ้งเกาลายดอกนั่นเพิ่นลี้ข่อย เหลียวเห็นคือเก่าจ้าพี่น้อง อู้ บางหันข่อยเหลียวไปพ้อมีคนมาเก็บเห็ด บ่แม่นเก็บหมดก่อนยายแอ๋วแล้วติ <laughs> เขามาแต่เช้ากว่ายายแอ๋วจ้า ข่อยว่าบ่แม่นเฒ่าพ่อใหญ่นั่นไปพ้อป่าเห็ดความลับยายแอ๋วแล้วติ <laughs> ยังไคอยู่จ้าพี่น้อง เพิ่นเหลียวบ่เห็นดอกนี้ ดอกงามๆนี่ จ่งไว้ให้ยายแอ๋วอยู่ <laughs> เก็บเห็ดขี้เก่าเพิ่นจังได๋เนี่ย เบิ่งอันนี้ อันนี้ฮอยสัตว์กินดอกนี่ นี่อีกดอกหนึ่ง อยู่ใกล้กันนะจ้า ขาขาวจั๊วะ เห็นปะจ้า แล้วเบิ่ง พอปานใดปานหนึ่งเดียวบ่เห็นเด้นี่ สีคือใบไม้เลย อยู่หม่องนี้ยายแอ๋วเคยได้พ้อหลายเก็บหลายอยู่จ้า แต่ว่ามื้อนี้ เดี๋ยวสิพาเบิ่งจ้ะพี่น้อง ส่วนหลายเห็นแต่ฮอยถืกกินแล้วจั่งซี้นี่จ้ะ ขาวางโคโลขี้เหร่เต็มเดิ่นอยู่ พี่น้องเบิ่งผึ้งเก๋าลัดดอกนั่น ยายแอ๋วว่าคือสิแม่นหลุดลอดสายตา โอ้ บ่แม่นเก๋าลัด เห็ดผึ้งอันนั้น เห็ดผึ้งแจ็คจ้ะ ยายแอ๋วสิเอิ้นเพิ่นว่าเห็ดผึ้งแจ็ค ชื่อเพิ่นภาษาอังกฤษเพิ่นสิชื่อว่า Slippery Jack แต่ว่าคนไทยบ้านเฮาบางคนเพิ่นสิเอิ้นว่าเห็ดผึ้งเนยเด้อจ้ะเนี่ย แกงแซ่บคือกันเด้อพี่น้องเนี่ย ย่างมาพ้อเห็ดผึ้งอีกอันหนึ่งจ้ะพี่น้อง ข้อยจำชื่อภาษาฝรั่งเพิ่นบ่ได้ อ๋อ ป๊าด ขาติน่ะ ป๊าด พี่น้องเบิ่งขา อย่างงามเลย แยงอีก <laughs> มื้อนี้หมานขาลายคักจ้า ขาลาย แข็ง แข็งแข็งอยู่จ้า เอาได้ นี่ก็ดอกหนึ่งจ้า เห็ดตะปุเปีย โอ้ย ย่านหัวหัก เดี๋ยวหัวขาด โอ้ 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 จ้า นั่นอีกดอกหนึ่ง ข้ามไปเอาก่อน โอ้ ตาย ขาใหม่ โอ้ ล้ม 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 โอ้ ระเบิง เอาได้บ่นะ สิเบิ่งดู เอาได้บ่ โอ้ เอาอันนี้บ่เอาก็ได้ดอก ได้หลายแล้วล่ะ มันบ่งามนะจ๊ะ ไว้ถ้ากิน โอ้ แข็งอยู่จ้ะ เอา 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 แข็งอยู่ก็เอา บ่ทันได้พ้อเกาลัดอีกอยู่จ้า ตอนนี้พ้อตั้งแต่ขาลาย เห็นอีกแล้วจ้า ผึ้งขาลายดอกบักใหญ่เลย ขาอวบอ้วนดี โอ้ หัวหลุด <laughs> โอ้ย ตั้งท่าใหม่ <laughs> โอ้ย หญ้าตำหัวหลุดพี่น้องเลยเบิ่ง เอา ว่าหนึ่งอันเหลียวบ่เห็นแหมพี่น้อง เก็บอยู่หม่องใกล้ๆกันนี่แหละ พี่น้องเลยเบิ่ง กลุ่มนี้มีตั้งว่าสี่ดอกอยู่นำกัน แต่ผึ้งขาลายทั้งนั้นเลย ขึ้นแล้วเหลียวมาพ้ออีกจ้า สายเดียวกันนะ นี่ดอกหนึ่งจ้า ตายแล้วฝนตก ข่อยบ่ได้เอาเสื้อกันฝนมานำเด้บาดนี้ สิบ่เปียกหมดยอดซะบ่ เอาได้บ่นี่สิ แข็งบ่ โอ้ อันนี้บ่เอาก็ได้ดอก ขอโทษด้วยจ้า เห็ดจ้า เห็ดผึ้งทองจ้ะพี่น้อง มีแต่ดอกน้อยๆ จ้ะ นะจ้ะ น้อยอยู่ น้อยก็พอ พี่น้องจ๋า เบิ่งนี่นำยายแอ๋วหัวเถิกจ้า ยายแอ๋วทำใจบ่ได้ที่สิญาดเอานำเพิ่น แล้วเบิ่ง หนึ่ง สอง สาม ดีบ่ดีมีอีกก็บ่จัก ได้หลายแล้วล่ะจ้า ไปหาตื่มอีก หาหม่องอื่นอีกเนาะ บ่ญาดดอก กินซะ พ้ออีกแล้วจ้าพี่น้อง ผึ้งแจ็คยายแอ๋วอะ แฝดอาวุโสจ้ะพี่น้อง แล้วเบิ่ง ผึ้งขาลายแฝดแหม แฝดอาวุโสนะคะนี่ ยายแอ๋วบ่เก็บเด้อจ้า เฒ่าแล้ว อันนี้ก็เกินวัยแล้วจ้าเนี่ย แล้วแหละแล้ว ผึ้งทองเด้อนี่ นี่อีกบอกก็เห็นอยู่ดอกเดียวเท่านี้จ้ะ ผึ้งทองอีกแล้วจ้า คือพ้อหม่องละดอกเท่านี้เนาะนี่เนาะ อุ้ย นั่นอีกดอกหนึ่ง กำลังจะสิเอาไปตัดขวนตัดขา โอ้โห เน่าแล้วบ่เอาดอกเนาะ เน่าแล้ว พี่น้องแล้วเบิ่ง ยายแอ๋วว่ามันสิบ่พ้ออีกแล้ว เก๋าลัดจะเก๋าลัด ขอช็อตสวยๆ หน่อยเด้อจ้า ดอกกำลังตาฮัก ตะเปาะตะแปะดี ขาเมียบ้าน ย่างคืนทางเก่า พี่น้องแล้วเบิ่ง มาพ้อเสยนะ <laughs> พี่น้องจ๋า นี่เด้อจ้า เห็ดเผิ้งสำมะปิ ที่ยายแอ๋วได้ ยายแอ๋วหมานมื้อนี้จ้า ได้เต็มกระจาดเลยพุ้นน่ะ ส่วนมากก็หมานเห็ดเผิ้งขาลายล่ะจ้า หลายกว่าหมู่ บาดทีนี้ยายแอ๋วก็สิได้จบคลิป สิได้ขอลาไปเท่านี้ซะก่อนเด้อจ้า จั่งพ้อกันกับยายแอ๋วได้อีกคลิปหน้า ขอบคุณหลายๆ จ้า โชคดีจ้า สวัสดีค่ะ